ครับตัวนี้ก็อยู่ในเรื่องของการอินทิเกรตฟังก์ชันตรีโกณมิติยกกำลังนะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในหัวข้อนะครับในส่วนของ sec หรือ cosec ยกกำลังนะครับ cosec หรือ sec นะครับยกกำลัง ทีนี้มาดูกรณีตรงนี้ก่อนนะครับ กรณีที่มันเป็นกำลังคู่แล้วกันนะครับกำลังคู่นะครับ สิ่งที่ต้องใช้ก็คือนะครับ ก็มีเอกลักษณ์พวกนี้นะครับ เอกลักษณ์พวกนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังไม่เอาแล้วกันนะครับ ตัวนี้ยังไม่เอา มีตัวนี้นะครับ เอกลักษณ์นะครับ ตัวนี้คือเอกลักษณ์ที่ผมเคยพูดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ การเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน sec เป็น tan นี่เปลี่ยน cosec เป็น cot โอเคครับ ต้องใช้แล้วนี่ก็คือการเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เปลี่ยนตัวแปรจากอะไรครับ ตัวนี้ เราเปลี่ยนจาก diff tan นะครับ เปลี่ยนจาก tan นะครับ diff เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ diff นะครับ อันนี้เปลี่ยน cot เปลี่ยนเสร็จปุ๊บ diff นะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ตรีโกณนะครับ เอกลักษณ์ตรีโกณนี่คือสิ่งที่ต้องใช้ ลองดูตัวอย่างเลยนะครับ ตัวอย่างจะอธิบายได้ดีนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับ อันนี้ขอเป็นอะไรดีครับ เป็นอินทิเกรต sec กำลัง6นะครับ อินทิเกรต sec ยกกำลัง6นะครับ sec ยกกำลัง6กำลัง6ผมเขียนกำลัง2นะครับ ยกกำลัง6 x dx นะครับ นี่เป็นกำลังคู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวกำลังคี่มันจะมีวิธีพิเศษเฉพาะของมันนะครับ ตัวนี้ผมก็เท่ากับนะครับ มันก็จะเท่ากับ ผมก็กำลัง6อ่ะ มันก็คือกำลังอะไรกำลัง4กำลัง4นะครับ คูณอยู่กับกำลัง2ดึงกำลัง2ออกมาเพราะว่า diff tan ได้ sec กำลัง2เดี๋ยวจะตัดกันครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวแปรแล้วก็ตัดกันนะครับ โอเคครับออกเป็นตัวนี้ นี่ครับ <coughs> ถัดไปนะครับ ผมก็ ทำไงต่อครับ ก็เปลี่ยนตัวแปร เปลี่ยนตัวแปรเลยแล้วกันครับ ให้มันตัดทิ้งไปเลย อันนี้เป็น sec กำลัง 4x นี่ก็ sec กำลัง 2x ตัวนี้ผมเปลี่ยนตัวแปรครับ เปลี่ยนเป็น tan เห็นไหม diff tan diff tan ปุ๊บได้เท่าไหร่ครับ ได้ sec กำลัง2 diff tan ได้ sec กำลัง2เห็นไหมเปลี่ยนตัวแปรนะครับ เนี่ยเปลี่ยนตัวนี้เนี่ยตัวนี้แหละนะครับ หรือมองบางคนอาจจะมองว่าเปลี่ยนจาก dx นะครับ มาเป็น d tan ตัวเนี้ย ครับเหมือนกันนะครับ แล้วแต่เราจะมองวงมุมไหนนะครับ เปลี่ยนเสร็จปุ๊บมันจะเวลาเราเปลี่ยนตัวแปร u ได้เนี่ยมันมักจะต้องตัดอะไรบางอย่างได้ลงตัว ครับตัดได้พอดีนะครับพูดง่ายๆตัวนี้นะครับสิ่งที่มันยังคงเหลืออยู่นะครับ สิ่งที่ยังคงเหลืออยู่ ก็คือนะครับก็คือ เท่ากับอินทิเกรตตรงนี้นะครับ ตัวนี้ sec นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร u ผมก็ให้ทำให้มันเป็นกำลัง2ก่อนโอเคไหมครับ ตัวนี้กำลัง2แล้วก็ทั้งหมดกำลัง2อีกทีหนึ่ง นะครับมันก็คือ sec กำลัง2เขียนอย่างนี้ดีกว่า เขียนอย่างนี้ดูดีกว่านะครับ เป็น sec กำลัง 2x แล้วก็ทั้งหมดก็ยกกำลัง 2 อีกทีหนึ่ง นี่ก็เป็น d tan x โอเคนะครับ ซึ่ง sec อะครับ sec กำลัง 2 มันสามารถอยู่ในรูปของ 1 บวก tan กำลัง 2 เห็นไหม มันเปลี่ยนตัวแปรหมดเลยครับ มันเลยออกเป็น 1 บวก tan กำลัง 2 แล้วทั้งหมดกำลัง 2 นี่ก็เป็น d tan x นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วตัวนี้มันก็จะเท่ากับอินทิเกรต1บวก u กำลัง 2 ถูกไหม แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 2 แล้วก็ du ซึ่งมันก็คืออะไรครับ มันก็คืออินทิเกรตนะครับ ตัวนี้มันเท่ากับ มันก็จะเท่ากับอินทิเกรตยกกำลัง 2 นะครับ มันก็คือ 1 บวก 2 หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลัง 2 กลายเป็นกำลัง 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ du โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะออกมาเท่ากับอะไรครับ อินทิเกรตเลยนะครับ ก็จะได้ u แล้วก็บวกด้วย 2u ยกกำลัง 3 แล้วก็หารด้วย 3 ถูกไหมครับ แล้วก็บวกด้วย บวกอะไร บวกด้วย u ยกกำลัง 5 ส่วน 5 แล้วก็บวกด้วย c สุดท้ายก็แค่เปลี่ยนตัวแปรกลับ ตัวแปรของเรามันคืออะไรครับ เนี่ย มันคือ u มันคือ tan x นะครับ เห็นไหมมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ tan x นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ถูกเปลี่ยนกลับนะครับ ก็ออกมาเป็น tan x นะครับ บวกด้วยเศษ2ส่วน3 tan x นะครับ ยกกำลัง 3 บวกด้วย tan 1ส่วน5แล้วกันนะครับ1ส่วน5คลิกไม่อยากเขียนส่วน 5 อยู่ข้างล่างก็เป็น1ส่วน5นะครับ1ส่วน5 tan x ยกกำลัง5อย่างนี้ครับ แล้วก็บวกด้วย 4 ก็เรียบร้อยโอเคครับสำหรับดีกรีคู่นะครับ ดูนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง สิ่งที่ต้องใช้คือว่านะครับ ผมก็ต้องพยายามกำลังคู่ ดึงกำลังคู่ที่เป็น 2 ออกมาครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะมาเปลี่ยนตัวแปรเห็นไหมเปลี่ยนตัวแปรตรงนี้แล้วมันจะได้ตัดทิ้ง พอตัดทิ้งเสร็จปั๊บพอตัดทิ้งเสร็จปุ๊บมันจะเหลือแต่แค่ตัวแปร tan ทีนี้ไอ้กำลัง2ตัวเนี้ยนะครับ ก็เปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของ tan ซะ ตัวแปรจะได้เป็น tan หมด แล้วสุดท้ายมันก็แค่ diff ตัวแปร u เองนะครับเนี่ยโทษทีไม่ใช่ diff อินทิเกรตตัวแปร u ครับกำลังดีกำลังคู่ก็จะอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรโอเคนะครับ <coughs> ก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับกำลังคู่นะครับ